กันที่เรื่องของรับจำนำข้าวค่ะ ทั้งประเด็นที่สภาหอการค้าไทยเสนอให้รัฐบาลรับจำนำในราคาที่ใกล้เคียงกับราคาตลาดนะคะ รวมถึงวิธีช่วยเหลือชาวนาอย่างยั่งยืนค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
คุณถากูลคะยังคุยกันถึงเรื่องของการรับจำนำข้าวจากข้อเสนอของสภาหอการค้าค่ะที่เขาอยากให้รัฐบาลเนี่ยรับจำนำในราคาที่ใกล้เคียงกับกลไกตลาดอันนี้คิดว่ายังไงบ้างคะ
ถ้าอย่างนั้นยกเลิกการจำนำไปเลยดีกว่านะครับเพราะต้องเข้าใจก่อนว่าราคาตลาด
ค่ะ
ในการซื้อขายข้าวที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้เป็นตลาดเสรีอย่างที่เราเข้าใจกัน มันเป็นตลาดกึ่งผูกขาด นะครับ การส่งออกข้าวของไทยเนี่ย ถูกผูกขาดด้วยผู้ส่งออกรายใหญ่ห้ารายที่เขาเรียกว่าห้าเสือค้าข้าว
ค่ะ
มานาน สามสิบถึงสี่สิบ ปี นะครับ ส่วนหนึ่งที่ราคาข้าวในตลาดโลกจะเป็นอย่างไรเนี่ยนอกจากปริมาณผลผลิต ในโลกนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับยังขึ้นอยู่กับสต็อกของบรรดาผู้ส่งออกทั้งในประเทศไทยและประเทศอื่นๆอีกด้วย
ค่ะ
นะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น ไทยส่งออกข้าวได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับแต่ชาวนาไทย รวมครอบครัวด้วยนะครับยี่สิบกับสามสิบล้านคนเนี่ย ยากจนติดอันดับโลกเหมือนกัน
ค่ะ
ถามว่า เราต้องการให้โครงสร้างอย่างนี้ ดำรงอยู่ต่อไปหรือไม่ นะครับ ถ้าผมเข้าใจว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันมีปัญหาตรงชื่อว่าจำนำ
ค่ะ
จำนำในความเข้าใจของคนทั่วไปคือเอาของไป ฝากไว้เพื่อเอาเงินออกมาในราคาที่ในจำนวนที่ต่ำกว่าราคาของ
ค่ะ
นะครับจริงๆควรจะเรียกกันตรงๆไปเลยดีกว่าว่าโครงการอุดหนุนชาวนาแต่มันเรียกอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามัน ติด กฎเกณฑ์ของ เอฟ เอ โอ นะครับอองค์การอาหารและเกษตรกรรมโลก
ค่ะ
ซึ่งเอาเข้าจริงๆก็เสือกระดาษอีกตัวหนึ่งรังแกได้แต่ประเทศเล็กๆอย่างไทยหรืออื่นๆสหรัฐอุดหนุนเกษตรกรของเขาปีละ หกแสน กว่าล้านบาท
ค่ะ
นะครับก็ไม่เห็น เอฟ เอ โอ ทำอะไรได้ อี ยู อุดหนุนเกษตรกรของเขา ในปริมาณเงินที่ไม่ต่ำกว่ากัน ก็ไม่เห็น เอฟ เอ โอ ทำอะไรได้ ถามว่าถ้ารัฐบาลไทยจะอุดหนุนชาวนาไทย ปีละ แสนล้านแสนกว่าล้านเนี่ย มันผิดตรงไหนหรือ
ค่ะ นี้แสดงว่าต้องช่วยเหลือชาวนาให้ดึงขึ้นมาเท่ากับระดับอื่นๆก่อน
คือเวลาเราเรียกร้องว่าเออให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าทุกคนต้องยืนอยู่บนพื้นเท่ากันก่อน นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบสี่สิบปีเนี่ย คุณกระทืบชาวนาให้จมเลนลงไปครึ่งตัว
ค่ะ
นะครับเลนมันทะลักมาแค่เอวบางบางบ้านเนี่ยมันทะลักมาถึงปากแล้ว แล้วคุณก็บอกว่าเอ้ยต้อง พัดปรับปรุงพันธุ์สิต้องมาทำเกษตรอินทรีย์ต้องอะไร มันอยากทำทั้งหมดแล้วครับที่ว่ามาปัญหามันมีอย่างเดียวว่า หนี้มันท่วมคอหอยอยู่
ค่ะ
หนี้มันท่วมหัวท่วมหูอยู่ ถ้าคุณไม่ปลดหนี้เขาก่อนไม่สามารถทำให้เขาลุกขึ้นมาสู้ได้บนพื้นที่เท่าเทียมกันกับคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดอะไรสวยหรูทั้งหลายแหล่เกษตรอินทรีย์เอ่ยอะไรก็ดีเอ่ยเนี่ย ทำไม่ได้ นะครับ ปลดหนี้กันก่อน อุดหนุนกันตรงๆเงี้ยพูดกันตรงๆไปเลยว่าอุดหนุนน่ะ
ค่ะ
มีอะไรป่ะ
แล้วสุดท้ายค่ะนอกจากการช่วยเหลืออุดหนุนแบบนี้แล้วยังมีอะไรระยะยาวที่สามารถช่วยเหลือชาวนาได้ไหมคะ
จริงๆที่ถูกก็คือว่าต้องลดต้นทุนการผลิต
ค่ะ
นะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มปริมาณการผลิต
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จัดการเรื่องระบบการตลาดให้ดี แต่มันต้องย้อนกลับมาเรื่องเดิมนิดเดียว นะครับก็คือว่าตราบเท่าที่ ผู้เล่นสำคัญในตลาดนะครับในตลาดข้าวเนี่ยมีผู้เล่นหลายคน
ค่ะ
มีพ่อค้ามีผู้ส่งออกมีโรงสีทุกคนรวยหมด จากการค้าข้าวที่ผ่านมา กลุ่มเดียวเท่านั้นที่จนคือชาวนาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่
ค่ะ
ถามว่าคุณต้องการให้โครงสร้างอย่างนี้ ดำรงอยู่ต่อไปอีกนานแค่ไหนหรือคุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมนี้ให้มันเป็นธรรมสักที
ขอบคุณคุณถากูลมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณถากูลและคุณอารีรัตน์ค่ะ
ค่ะหลังจากที่มีข่าวเรื่องของการจะปรับคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีข่าวลือออกมาค่ะว่าทั้งรัฐมนตรีที่จะถูกปรับออกแล้วก็คนที่อาจจะได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีใหม่เนี่ย
ค่ะ
ต่างก็พยายามที่จะต่อสายนะคะเพื่อเข้าพบกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะที่มีข่าวว่าจะมาพักใกล้ๆเมืองไทยนี่แหละค่ะก็เลยต้องมีการมีการจัดคิวกันยกใหญ่เลยนะคะส่วนจะจัดยังไงเนี่ยต้องไปติดตามจากแหล่งข่าวกล่าวว่าค่ะ
กระแสปรับครม.ปูห้าแรงกระหึ่มลือสะพัดชื่อรัฐมนตรีจ่อหลุดโผงวดนี้ ที่มาแรงปลอดประสบรองนายก ปรีชาเล่งสมบูรณ์สุขเจ้ากระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ที่ต้องคืนโควต้ากลุ่มเชียงรายของยงยุทธติยะไพรัตน์ ส่วนอีกหลายรัฐมนตรีถึงเวลาสลับเก้าอี้ ยามนี้จึงแว่วว่าทั้งคนใหม่รอเข้าเสียบและรัฐมนตรีเก่าที่จะหลุดต่างวิ่งหานายใหญ่ดูไบ ล่าสุดมีข่าวช่วงสัปดาห์นี้นายใหญ่จะโฉบพักสิงคโปร์แวะฮ่องกงแล้วข้ามนั่งมาเก๊า แหล่งข่าวกล่าวว่า งานนี้เสี่ยแม้วจัดคิวไว้แล้ว แขกพิเศษเกรดเอที่ได้พบเมืองลอดช่องโอกาสสูงยิ่ง รายไหนเจอฮ่องกงอนาคตห้าสิบห้าสิบส่วนใครประกบที่มาเก๊ามีเขาลางสดน้ำแห้ว
ชีวิตแค่
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าคดีรถหรูค่ะ